ทองนี่ดื้อตลอดวิ่งไปหาอะไรกินตลอดเลย ซน ตีได้ไหม นั่งดีๆก็ได้ไม่ต้องนั่งบนเท้าพ่อหรอกมานั่งนี่เร็ว แน่มานั่งนี่ มานี่ มานั่งนี่ ทองหล่อมานั่งนี่เร็ว เอามานั่งนี่ นั่งลง นั่งลง เออ ได้มดใช่ไหมได้มดใช่ไหมเนี่ย ให้นั่งไม่ให้นอน พ่อบอกให้นั่งใครบอกให้นอน ลุกนั่งเร็ว อ้วนแล้วอย่าขี้เกียจสิ อ้วนแล้วขี้เกียจทำไมมาหงายท้องเลยหงายท้องเลยไหนหงายท้องดิ มีเห็บป่ะดูดิหงายท้องดิ ดูสิมีเห็บป่ะ มีเห็บป่ะเดี๋ยวนี้หงายท้องดิ มีเห็บป่ะเนี่ย มีป่ะมีเห็บป่ะแหมพอดูสิหงายท้องหงายท้อง ดูสิมีเห็บป่ะ ไหนดิมีป่ะ ไหนดูสิ เห็บอยู่ไหนวะ เห็บอยู่ไหนมีเห็บป่ะแหมพ่อเจ็บนะ พ่อเจ็บ พ่อเจ็บจะต้องเว้